คุยกับคุณสุนทร ทองทิพย์ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย คุณสุนทรติดหุ้นเกี่ยวกับหุ้นแบมหรือว่าหุ้นบริหารหนี้สำหรับลงทุนที่ตามหุ้นในกลุ่มนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะคุณบิ๊กค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณบิ๊กค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะอ่ะต่อเนื่องเลยนะ ช่วงเช้าคุณบิ๊กก็แนะนำหุ้นกลุ่มแบงก์ก็คือมี บี บี แอล กับ เอส ซี บี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าก็เมื่อเช้านี้ไม่ย่อบิ๊ก <laughs> ทั้ง เอส ซี บี ทั้ง บี บี แอล ไม่ย่อ ยังไงต่อสองตัวเนี้ย
เอ่อผมคิดว่าก็ดูจาก ทิศทางของ ตัววันนี้ตลาดค่อนข้างผมว่าเหมือนถ้าดูจาก trading volume มันมันลดลงจากสองวันก่อนนะฮะวันนี้ลดลงมาเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับจากที่เทรดกันเฉลี่ยวันละประมาณสักแสนถึงแสนสองหมื่น
ค่ะ
ผมคิดว่านักลงทุนคงรอดูตัวเลข
คืนนี้
ตัว dot plot ที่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 พูดไปเมื่อเช้านะครับเรื่องของของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็
ค่ะ
คง หลังจากนี้คงค่อยกลับมาตัดสินใจอีกทีว่าจะบู๊ต่อหรือจะพักก่อน นะไปต่อหรือหรือพอก่อน นะครับ ส่วนกลุ่มธนาคารผมคิดว่า โฟลตอนนี้น่าจะเป็นลักษณะของการไหลกลับเข้ามาลงทุนในหุ้นที่เป็น domestic play นะครับเพราะว่า ตัวของทิศทางค่าเงินบาทที่แข็งเนี่ยที่เคยคอไปเนี่ยก็ in line ที่เคยคอไป นะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวคงต้อง รอดูว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะ เป็น net buy หรือ net sell ยังไงนะครับเพราะว่าเงินบาทแข็งขนาดนี้เนี่ยผมว่าน่าลุ้นเหมือนกัน
อืมใช่ใช่ใช่
นะครับ ซึ่งถ้า นักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมา ลงทุนหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่า sector ที่เป็นพวก domestic play นะฮะไม่ว่าจะเป็น ตัวของธนาคารนะฮะหรือว่าอสังหาหรือแม้แต่ตัวของ
ค่ะค่ะ
commerce ซึ่งเป็น sector ที่ลิงก์กับการบริโภคในประเทศเนี่ยผมคิดว่าก็ มีโอกาสที่เขาจะโหลดกลับเข้าไป นะครับ
ค่ะ หมายความว่าถ้าเงินบาทแข็งค่าเยอะแข็งค่าแรงๆนี่เงินจะไหลเข้ามาประเทศหรือยังไงฮะ
เอ่อเงินบาทเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนของเงินไหลเข้านะครับก็คือเงินไหลเข้าก็มีสองทางก็คือว่าจากการค้าขายนะฮะท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของโฟลว์ที่ไหลมาลงทุน
ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีท่องเที่ยวแล้วนี่
เอ่อครับก็เบื้องต้นผมคิดว่าในช่วงวันสองวันที่เงินบาทแข็งขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นโฟลว์ไหลเข้านะครับในเบื้องต้นก็คือเข้าตลาดพันธบัตรระยะสั้น
โอ้กระแสเงินทุน
ที่เราเห็นนะฮะส่วนตัวของตลาดหุ้นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเข้ามาเยอะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยดูเหมือนจะชะลอลง
ค่ะ อืม
ก็เป็นไปได้ว่าถ้าตลาดหุ้นปรับฐานเนี่ยผมคิดว่าเงินที่โยกเข้าไปลงทุนในตลาดตราสารหนี้ก็อาจจะวนเข้ามาเล่น
หุ้น
ตลาดหุ้นก็ได้
โอ้ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่ะก็เข้าใจแล้วนักนักทุนเขาเอาไปพักเพราะว่าดอกเบี้ยตราสารหนี้หรือว่าอะไรตรงผลตอบแทนนะฮะยังประเทศไทยยังสูงกว่าของอเมริกานั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมก็เลยเอาเงินมาพักตรงนี้
ก็คือได้กำไรสองต่อพี่มอนถ้าคิดแบบเร็วๆก็คือได้กำไรค่าเงินแล้วก็ได้กำไรส่วนต่าง ในตัวของตลาดตราสารหนี้เพราะว่า bond yield ที่เราดูภาพรวมตอนนี้ปรับตัวลงทั้งเส้นนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะได้ค่ะทีนี้โอเค คุณบิ๊กก็มองว่ามันมันมองดูสัญญาณแล้วมันยังน่ามีสภาพคล่องอยู่เยอะในประเทศไทยดังนั้นเองในส่วนของหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ยังน่าสนใจอยู่ บี บี แอล กับ เอส ซี บี นะฮะอ่า
เอ่ออันนี้ผมมองเป็นธีมการฟื้นตัวนะครับเพราะว่ากลุ่มกลุ่มธนาคารเนี่ยคือที่ที่แชร์ไปว่าตัวของราคาหุ้นเนี่ยยัง
ค่ะค่ะค่ะ
laggard แล้วก็ยังเทรดที่ลบ สองจุดห้า เอส ดี Price to book โดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
คือผลประกอบการเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกในไตรมาสสองเพราะว่า หนี้เสียต่างๆเนี่ยคงมีเยอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ผมคิดว่านักลงทุนน่าจะมองข้ามไตรมาสสองมาละ
อืมอืม ค่ะอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้
น่าจะเป็นการ มีโฟลไหลวนกลับเข้ามา ไล่ตัวที่ยัง laggard อยู่
ค่ะ แล้วหุ้นในกลุ่มบริหารนี้อย่างเช่นแบม เจ เอ็มที
ครับ
ชัยโยสามตัวที่กสิกรแนะนำตรงนี้ทิศทางเป็นยังไงวันนี้แบมก็ออกเป็นสีแดง
ครับเหมือนเดิมเลย เอ่อวันนี้โดนขายผมก็
ค่ะ
ยังสงสัยนะฮะว่าว่าเหตุผลอะไรแต่ก็ ผมมองว่าการย่อตัว พักลงมาแถวบริเวณนี้น่าสนใจในการในการซื้อเข้าเข้าสะสมนะครับเพราะว่าผมคิดว่า ตัวของ การขายหนี้เนี่ยจะ มีเยอะมากในช่วงไตรมาสสี่
อืม
นะครับแล้วก็ ผมคิดว่าจังหวะตรงบริเวณนี้เนี่ยราคาตรงนี้เนี่ยไม่แพงเลย
ค่ะเอ
นะครับคิดตามผมง่ายๆนะฮะคือตัวของพอร์ตของแบมตอนนี้เขาอยู่แสนสองหมื่นล้านนะครับถ้าเขาถ้าเขาซื้อหนี้ได้เยอะจริงๆเนี่ย growth มันก็คือจากเดิมที่ไม่มี growth ก็จะกลับมามี growth นะครับ
ค่ะ ก็หมายความว่าราคาที่ย่อมายังน่าสะสมอยู่สำหรับหุ้นแบม
ผมแนะนำว่ารอบนี้เนี่ยในช่วงตลาดพักฐานเนี่ยผมคิดว่าสองกลุ่มที่ให้ไปเนี่ย เอ่อ valuation ตรงนี้ยังไม่แพง
ที่ที่วิ่งขึ้นมาจากยี่สิบบาทมายี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตรงนี้ ถ้าถอยมายี่สิบสี่บาทนี้ก็ถือว่ายังพอเข้าไหว
ครับ ผม ให้ภาพอย่างนี้แล้วกันว่าปีที่แล้วตอนปลายปีตอนแบงค์เข้า ไอ พี โอ เนี่ยวิ่งขึ้นไปถึงสามสิบห้าบวกลบนะครับ รอบนี้ถอยย่อลงมาสิบกว่าแล้วก็เพิ่งเพิ่งเด้งกลับมาผมว่า คือราคาเนี้ยบอลเอ่อเอ่อถ้าคิดเป็น dividend yield ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่แพงเลยแล้วก็ถ้ามันมี growth เนี่ย ผมว่า พี อี ที่ระดับประมาณสิบ กว่าเท่าตรงนี้เนี่ยผมว่า ค่อนข้าง สมเหตุสมผลแล้วก็ยังมี upside
ของกสิกรให้เท่าไหร่ upside ฮะ
อะไรนะครับ
ของ
เป้าเป้าของเราตอนนี้เนี่ยเรายังทบทวนอยู่นะฮะแต่เบื้องต้นก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับผมคิดว่าถ้าแบงค์ซื้อซื้อนี่ได้มากกว่าที่เราคาดการณ์นะฮะบริษัทบริษัทเคยไกด์ไว้ที่ หนึ่งหมื่น ล้านแต่ว่าล่าสุดเนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะซื้อแบบ ใกล้ใกล้ใกล้เป้าที่เขาให้แล้วทั้งปีครับแต่นี่มันผ่านมาแค่หกเดือนเองอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาซื้อได้มากกว่าที่ที่เขาให้ไว้เนี่ยเราก็เห็นอัพไซด์นะครับในแง่ของตัวประมาณการ
แล้วเออ แล้วรอทบทวนสักเมื่อไหร่ฮะราคาตัวนี้
อันนี้ไม่ทราบครับต้องรอนักวิเคราะห์ครับผม
อ๋อโอเค
เอ่อก็เดี๋ยวรอดูนักวิเคราะห์แล้วกันนะฮะว่าเขาจะปรับหรือยังหรือไม่ปรับยังไงนะครับ
อืมอืมได้ได้ค่ะโอเคแล้วมีตัวอื่นๆไหมในกลุ่ม
เอ่อ ผม ผมเดี๋ยวผมคิดว่าเอ่อในแง่ของตัวอื่นๆนะฮะถ้าดูจากธีมเรื่องของการฟื้นตัวแล้วก็
อืม
เม็ดเงินที่รัฐบาลจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเดือนกรกฎาคมนะฮะซึ่งผมคิดว่าคงมีรายละเอียดมากขึ้นในในแง่ของเงินสี่แสนล้านที่รัฐบาลจะมากระตุ้นเศรษฐกิจ ตรงนี้ผมคิดว่า sector ที่เป็น domestic นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ตัวของกลุ่ม commerce นะครับ commerce เนี่ยผมคิดว่า น่าจะได้ประโยชน์ในภาพรวมนะฮะแต่ถ้าเกิดให้เราให้ผมเลือกตอนนี้เลยนะครับผมคิดว่า คอมเซเว่นน่าสนใจ
ค่ะอ๋อค่ะ
นะครับคอมเซเว่นเพราะว่าเอ่อเท่าที่อัปเดตกับทางบริษัทเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคิดว่าไตรมาสสองเนี่ยจะขาดทุนเอ่อ เยอะนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย ล้านนะฮะแต่แต่เท่าที่คุยกับทางบริษัทเนี่ยเหมือนกับว่าพอเปิดห้างมาแล้วเนี่ยเดือนห้านะฮะ
ค่ะ
มาถึงปัจจุบันเนี่ย ขายดีมากนะครับแล้วก็ทั้งไตรมาสอาจจะติดลบแค่ เอ่อหนึ่งร้อยล้านโดยประมาณ นะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะโตแรงนะครับเพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยบริษัทจะมีการทำโปรโมชั่นนะฮะตัวของเอ่อ
ค่ะ ค่ะ
inventory ไตรมาสสี่ก็จะมีโมเดลใหม่ๆตัวห้าจี
ค่ะ
ออกมาขายเพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้
ครึ่งปีหลังเนี่ยคาดว่ากำไรน่าจะเห็นไตรมาสละประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทนะฮะก็โต let's say ว่า สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year เพราะฉะนั้นผมคิดว่า คอมเซเว่น เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐด้วย
ค่ะอ่ะ
นะครับอีก sector หนึ่งที่ราคาเป้าหมาย
ราคาค่ะ
<laughs> สักครู่นะครับ ราคาเป้าหมายของที่ทางกสิกรให้ไว้เนี่ยเอ่อ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะบิ๊กหมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
<laughs> ช้าบิ๊กวันหลังพูดเร็วๆหน่อยนะพูดช้าจังโอ้ยไม่ทันใจพี่เลย
อ๋อ เห็นมันก่อนเห็นมันก่อนพี่ก็บอกผมพูดเร็วไปวันนี้ผมก็เลยพูดช้าๆ
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะบิ๊กขอบคุณนะขอบคุณ
ยินดีครับสวัสดีครับ
อ่าจังหวะเข้าพอดีเวลาหมดนะฮะคุณบิ๊กให้คอมเซเว่นนะคะราคาพื้นฐานของเขาเคาะไว้ที่สามสิบเอ็ดบาทจากราคาตอนนี้ยี่สิบหกบาทนั่นก็เป็นข้อมูลนะฮะจังหวะการซื้อจังหวะการขายนักลงทุนก็จับจังหวะกันก็แล้วกันนะขอบคุณมากเลยสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตาม Business Line and Life จนถึงตอนนี้